สวัสดีครับวัยรุ่น All Star ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาพูดถึงนะครับการสุ่มตัวละครจากตู้ Special Summon นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเพิ่งเล่นนะครับเราจะสุ่มตู้ไหนดีแล้วก็ Stardust เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีน้อยเนี่ยเราต้องใช้สอยอย่างประหยัดใช่ปะแล้วเราจะสุ่มตู้ไหนดี อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับตอนนี้นะครับตู้ Special Summon นะทุกคนนะทุกคนกดมาที่ Summon ด้านซ้ายมือเนาะมันก็จะมา warp มาตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่า Special Summon ตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด 4 ตู้นะครับ เริ่มที่ตู้นี้เป็นตัวละครใหม่ นั่นก็คือมาดาระนะครับ ที่เป็นร่างเซียน 6 วิถีนะครับ หรือว่าร่างสถิต 10 หางหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นตู้ของเอสโดนัทคุงนะครับ นี่เป็นคาตาไอ้นี่เขาชื่ออะไร <laughs> พลเอกอะไรนะ คาคาซึกิอะไรสักอย่างเนี่ยไอคนเนี้ยที่มันไม่ค่อยชอบแม่งเลย แล้วก็ตู้นี้จะเป็นตู้ของอันนี้ทันจิโร่นะครับนะ แล้วก็จะมีตู้นี้ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของคูลเลอร์นะครับ ทีนี้ล่ะพี่จะแนะนำว่าเรานะครับจะสุ่มตู้ไหนก่อนดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพี่นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพี่นะครับ พี่ก็จะสุ่มตู้นี้ก่อนเลยนะครับ ตู้แรกที่พี่จะสุ่มนะครับ ก็คือคูลเลอร์นะทุกคนนะ ตู้ที่มีคูลเลอร์นะครับ ตู้สุดท้ายนะครับ ทุกคนกดวิวนะครับ character ตรงนี้นะครับ นี่เลยตัวละครตัวนี้นะครับที่พี่จะแนะนำให้สุ่มเป็นตัวแรกนะทุกคนนะ ตัวละครตัวนี้แล้วก็ตู้นี้มันเป็นตู้ที่ได้ใช้บ่อยนะทุกคน อย่างตัวเนี้ยเราก็ใช้ได้นะ แทนหนวดดำได้ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัว slow ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะ แบบว่าเราไม่ต้องไปหาออฟหนวดดำมาใส่อะไรประมาณเนี้ยสองตัวเนี้ยใช้บ่อยนะครับนะคูลเลอร์กับตัวคาตาคุรินะครับใช้บ่อย แต่ว่าส่วนวิธีการทำ7ดาวเนี่ยทุกคนก็ไปหาวิธีทำกันอีกทีละกันก็ทำไม่ยากนะครับทุกคน ส่วนตัวนี้นะครับก็ได้ใช้บ่อยนะ อย่างเช่นโหมด Infinite หรือว่าโหมดไอเซนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆนะ เพราะว่า skill มันสามารถหยุดเวลาได้นะครับ แล้วก็ลดเลือดศัตรูได้นะ ดีมาก พี่แนะนำสุ่มตู้เนี้ยตู้แรกนะครับทุกคนนะ ตู้นี้ตู้แรกเลยนะ ตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ในตู้อีก 551 ชั่วโมงนะครับในวันที่พี่ทำคลิปนะทุกคน ก็น่าจะหลายวันอยู่นะ วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงนะครับ ลองเอาชั่วโมงตรงนี้หาร 24 ดูนะ เราก็จะรู้ว่ามันจะอยู่ในตู้ทั้งหมดกี่วันนะทุกคน โอเค ต่อไปจะเป็นตู้ที่2นะครับที่พี่แนะนำเนี่ยจะเป็นตู้ของเจ้าทันจิโร่นะทุกคน ตู้ที่ 2 อยู่ไหนทันจิโร่ตู้นี้นะครับ ตู้ของทันจิโร่เนี่ยทำไมถึงเป็นตู้ของทันจิโร่นะครับทันจิโร่เนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับมาใหม่แล้ว แต่ว่าก็ยังเก่งอยู่นะเท่าที่รอนะครับ มันปรับมาใหม่มันวางได้ตัวเดียวนะครับทันจิโร่เนี่ยเป็นตัวที่ดีนะเพราะว่ามันเป็นตัว leader ที่ดีมากนะครับเห็นปะมันจะ boost attack 20 นะครับแล้วก็โบนัส 20 นะทุกคนนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยสองคือตู้นี้มันจะมี 2 ตัวที่ boost 20 เห็นปะเนี่ยเราสามารถเอามาเป็น leader ได้ เอ้าเฮ้ย พี่ไปกดสุ่ม <laughs> พี่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไม่ได้จะสุ่มนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษตรงนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมือลั่นเมื่อกี้มือลั่น พี่ไม่ได้จะกดสุ่มเลยนะทุกคน เดี๋ยวนะ ไม่ได้เลยเหรอมั้งชิบหายกำลังอธิบายอยู่เลยไปกดสุ่มเฉยเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวนะ นี่ ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ boost 20 20 ดีมากนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับคิริโตะนะ เป็นตัวละครที่blessing สวยแล้วก็ไปลง raid น้ำก็ได้นะ ลง raid น้ำเก่งอยู่นะ raid Marine HQ นะ ตัวเนี้ยใช้บ่อย อ่ะพี่แนะนำตู้นี้เป็นตู้ที่2แล้วกันนะสำหรับคนที่อยากได้นะหรือว่าถ้าเกิดคนที่มีคูลเลอร์อยู่แล้วเนี่ยก็มาสุ่มตู้นี้ก่อนเลยนะทุกคนโอเคปะแล้วก็ตู้ที่3นะครับที่พี่แนะนำก็คือตู้ของมาดาระนะครับทุกคนนี่เลยทำไมถึงเป็นตู้ของมาดาระนะทุกคนเพราะว่ามาดาระเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่เก่งนะครับ6ดาวนะครับมันสามารถเอาไป solo raid ticket EXP ได้ที่อยู่โลกหนึ่งเนาะ พี่ก็ได้ทำคลิปไปแล้วแต่ว่าพี่ยังไม่ได้รีวิวเจ้ามาดาระนะเพราะว่าตัวละครของพี่ยังทำไม่เสร็จนะตอนนี้ค้างอยู่ที่6ดาวนะครับตัวละคร6ดาวเนี่ยก็จะเป็นร่างสัมภเวสีคืนชีพนะครับดูจากหน้าตาเนี่ยใช่เลยนะทุกคนแล้วก็ตัวโกคูตัวนี้ก็เก่งนะครับแล้วก็เบสซิ่งเนี่ยอย่างสวยนะทุกคนเบสซิ่งตัวนี้อย่างสวยนะแล้วก็ตัวกีฟีดก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่า2ตัวเนี้ยถือว่าดีนะครับเนี่ย2ตัวเนี้ยถือว่าดีก็เลยแนะนำตู้นี้เป็นตู้ที่3นะครับนะทุกคนแล้วก็ตู้ต่อไปนะครับที่จะแนะนำคือตู้สุดท้ายนั่นก็คือตู้ของลูฟี่นะครับ จริงๆตู้นี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับลูฟี่เนี่ยมันเอาไว้ลง raid สำหรับ raid ลูฟี่ที่มันชื่อ Mystical Freedom Raid นะครับ raid ที่วางได้เฉพาะตัวลูฟี่นะครับก็ไอตัวลูฟี่ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยสามารถเอาไปลงได้นะค่อนข้างเก่งจริงๆ6ดาวก็เล่นได้แล้วนะครับแต่ว่า7ดาวนี่จะชิลมากส่วนตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะว่าพี่เกลียดมันนะทุกคน <laughs> แล้ว S เนี่ยก็ยังพอได้อยู่ S เนี่ย S 6ดาวก็ไปเล่น raid ลูฟี่ได้อยู่แต่ว่าเอาจริงๆมันก็มีตัวอื่นทดแทนได้อย่างเช่นตัวเวนอม6ดาวหรือว่าคูมะ6ดาวนะครับตู้นี้ก็เลยให้เป็นลำดับสุดท้ายแล้วกันตอนนี้ทั้งหมด4ตู้เนาะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามา recap อีกทีนะครับตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นของเจ้าคูลเลอร์นะครับตู้แรกพี่แนะนำตู้นี้นะครับสุ่มตู้นี้ก่อนเลยนะครับส่วนตู้ที่2นะครับก็จะเป็นตู้สำหรับทันจิโร่นะครับอยู่ไหนวะทันจิโร่ตู้นี้นะครับที่มีรูปทันจิโร่ตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็ตู้ที่3ก็คือตู้ของมาระนะครับผมนี่ตู้ใหม่นะครับตัวนี้นะแล้วก็ตู้ที่4ตู้สุดท้ายก็คือตู้ของลูฟี่นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาดู blessing มันแบบคร่าวๆไหมเผื่อใครอยากเห็น blessing ว่ามันสวยหรือเปล่า7ดวง7ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้มีอะไรบ้างอ่ะทุกคนมีทันจิโร่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เริ่มที่ตู้แรกของคูลเลอร์ก่อนแล้วกันนะพี่จำได้เมื่อกี้มีคูลเลอร์นะครับเดี๋ยวใส่ blessing คูลเลอร์ให้ดู นี่นะครับคูลเลอร์ก็จะเป็นแบบลูกไฟอะไรแบบนี้ประมาณเนี้ยก็ไม่เท่เท่าไหร่นะครับลูกไฟประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกอะทุกคนเมื่อกี้ก็มีทันจิโร่ใช่ไหมทันจิโร่ ทันจิโร่อยู่นี่ ทันจิโร่เท่อยู่นะครับเนี่ยมันจะเป็นดาบแบบนี้ทุกคนนี่ blessing ของทันจิโร่นะครับเท่ปะพี่ว่าเท่นะเว้ย blessing ของทันจิโร่ตัวนี้ถือว่าเท่เลยนะทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับของเป็นอะไรคิริโตะนะครับนี่คิริโตะก็เท่นะครับนี่คิริโตะ คิริโตะจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ blessing คิริโตะเนาะเผื่อใครอยากได้โอเคปะประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีกอะเมื่อกี้ มีตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันชื่ออะไรวะพี่จำไม่ได้ละตัวนี้ใส่ให้ดูแล้วกันเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับ blessing นะตอนนี้มีละก็เป็นประมาณนี้พี่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วทุกคนประมาณนี้นะผมแล้วก็เดี๋ยวมีของลูฟี่นิกะใช่ป่ะลูฟี่นิกะเป็นแบบนี้นะครับลูฟี่นิกะ equip ลูฟี่นิกะนะครับเป็นแบบนี้นี่แบบนี้นะทุกคนนี่ แบบนี้นะทุกคน นี่ประมาณนี้เลยแล้วมีตัวอีกอะพี่จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันก่อนไหมมีตัวหลีกทุกคนเผื่อใครอยากดูนะเดี๋ยวไปดูแบบละเอียดละเอียดกันไหมล่ะ ตู้นี้ ตัวนี้มันมี blessing หรือเปล่าวะแมกมาเดี๋ยวพี่พาไปดูแมกมาก่อนแมกมามีปะวะ blessing MAG นะพี่ก็มีอยู่นะตัวเนี้ยแมกมาก็คือไอตัวนี้แหละ นี่นะมี blessing อยู่นะใส่ให้ดูแล้วกันใส่ให้ดูเดี๋ยวนะใส่ให้ดู แมกมาแมกมาจะเป็นแบบนี้ แมกมา เนี่ยนะครับ <laughs> เห็นแล้วแค้นชิบหายเลยว่ะแม่งไอ้แมกมาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ก็จะเป็นเอสเรานะครับที่โดนทะลุหน้าท้องเอสโดนัทนะทุกคนนะประมาณนี้แมกมานะครับทุกคนเดี๋ยวเห็นแล้วไม่จะมากด dislike นะด้วยทุกคน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอีกวะจำไม่ได้แล้ว ตัวนี้เราให้ดูไปแล้วใช่ป่ะเอสตัวนี้เหมือนจะไม่มีนะเอสตัวนี้ไม่มี blessing นะทุกคน แล้วก็ตู้นี้ล่ะดูไปหมดแล้วนะตู้นี้ ล่ะตัวคาตาคุริกับตัวนี้สองตัวนี้ใช่ป่ะแล้วก็มีอีกเปล่าวะโกคู Instinct มีหมดเลยเนี่ยมี blessing เกือบหมดทุกตัวเลยนี่หว่า ไปที่โกคู Instinct ก่อนแล้วกันนะครับโกคู Instinct ก็คือโกคู7ดาวตัวนี้ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นแสงแบบนี้เป็นไงเท่ปะเท่ปะอันนี้พี่ชอบมากเลยนะทุกคนโกคู Instinct นะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นตัวกีฟีดนะครับกีฟีด7ดาวอยู่ไหนวะนี่นะครับกีฟีด7ดาวกีฟีด7ดาวก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับนี่กีฟีด7ดาวเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่ พี่ว่าพี่ไม่ค่อยชอบไอตัวดำๆแต่ว่าผ้าคลุมมันเท่อยู่นะทุกคนตัวดำๆนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โอเคประมาณนี้ป้าแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอีกอะเมื่อกี้ลืมอีกแล้ว มีอะไรอีกวะทุกคนเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงปะ ลืมอีกแล้ว <laughs> ลืมแล้ว ตู้นี้มาดาระพี่ยังไม่มีให้ดู blessing นะครับแล้วก็ตัวนี้ดูไปแล้ว ตู้นี้เราดูหมดแล้วเหลือตู้นี้ดิใช่ปะอ๋อเหลือคาตาคุริกับตัวนี้ตัวนี้มันชื่ออะไรวะพี่จำไม่ได้แล้วเดียโบลอสเดียโบโลวะ คาตาคุริไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ถ้าพี่จำไม่ผิดดีคาตาคุริ จะเป็นโมจิยื่นออกมาเป็นแขนแบบนี้นะทุกคนนี่เป็นโมจิแบบนี้เนาะแล้วก็ ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่นะครับคิมสันนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่หรอกไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ส่วนตัวพี่ชอบโกคู Instinct นะทุกคนแล้วก็ทันจิโร่นะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละโอเคนะทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะทุกคนไปละบ๊ายบาย